เอาเล็กครับ แน่นอน แน่นอนนะครับ กองเสียกองเสียมีกองเสีย กองเสีย ยูยู กองเสีย อืมอย่าครับ ระบบ ระบบไฮเทค ระบบไฮเทคเลยครับเนี่ย แน่นอน นี่มาวางครับเราก็จะกล้องนั่นไปครับมันกล้องขาวๆครับมันกล้องขาวครับ ไม่ อ่าแน่นอนนะ ก็เอากล้องขาวกลับปั๊บ นี่เอาละครับผม
มันสิเดือดดังๆไง
นี่ครับก็กลับ นี่รุ่นรุ่นใหม่ครับผมรุ่นใหม่ ต่อไปก็คือ
ยกล้อคือซอยสี่
ดึง ดึงครับไปดึงดึง
ว่าดึงบ่ไหวอ่ะ
ดึง ดึง
<laughs> ว่าแล้วยกล้อ
ดึงดึง อ่า
หนัก
ไอ้หนักขึ้นเนื้อเขา
เอ้ยคือคือเก่า
นี่เอออย่างแห้ง
ขอโทษ ปวดแห้ง
นี่ครับ เออ อย่างโหดครับ
โอ้โหโคตรโหดเลย
เออ
<laughs> มือนั้นซอยซียังบ่ไหวเนาะ
เออ ลันครับมีลันครับ เอ้ย ไอ้ ยาเรา ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ลากไป ลากไป
เอาลูกมันไปแน่
นี่ครับรีวิวรถ รถขนเหล็กครับ นี่ครับ ไปแล้วครับอาจจะขึ้นหรือเปล่าครับขึ้นได้หรือเปล่าครับเอ้ยไอ้ ไอ้ลันมีลัน ไอ้
เว้
ไหลมีไหลมีไหล
ย
มีความเสียวไอ้
โอ้
อย่างสุดครับเฮ้ย ยอดครับ
พ่อเมื่อนั้นอ่ะซอยสี่อ่ะบ่ไหวอ่ะ
สุดมากครับคันนี้ครับ ไอ้ยะ เอออย่าง
ยางแตกแล้ว
อย่างสุดครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คนขับก่อนครับ
สัมภาษณ์แล้ว
สัมภาษณ์คนขับก่อนครับ
ยางมันรั่วไหม
อืม โอ้
ยางเส้นนึงอ่ะ
ยางปีเลยฮะ
เสียอาร์ตมาครับ ครับเสียอาร์ตมา
ถอยไปก็ได้เนี่ย
ถอยไปเลยเฮียถอยเลย โอ้ยมันหนักอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่ค่อยหนักเลย นู่นหนักฝั่งนู้น ในความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหหวาดเสียวมากเลยครับ
หวาดเสียวใช่ไหมครับ อะไรครับอะไรครับ โอ้ย นี่รถเสียอาร์ตครับ เสียอาร์ตมาแล้วครับ ลุ้นลุ้นลุ้นเป็นไงครับลุ้นลุ้นระทึกไหมครับ ระทึก
อะไรอะไร
ระทึกชมแบบระทึก
ระทึก
โอ้สะใจมาก
คึกคืนคึกคืน
ขึ้นครับ
คึกคืนมาครับร้อนคือเก่าเหรอพี่น้องร้อนร้อนคือเก่าแล้วกินเบียร์กินเบียร์พี่น้องกินเบียร์ครับ
นี่ ร้อนร้อนครับ เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
กินเบียร์กินเบียร์
บกินครับ
ทีนี้